สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดนะครับอ่าก็จะหยอดเข่ากับมาหว่านปุ๋ยกบก่อนเนาะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเอ่อ ไถแล้วก็สิมาหยอดให้เนาะครับเนาะตามมาช่วยกันครับเอาปุ๋ยใส่นาเนาะครับเนาะยายเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่แต่ผู้หว่านปุ๋ยแล้วก็สีนี้ จะมีรถไถสีส้มเนาะอ่า มา ไถมาปั่นให้แล้วก็ หยอดให้เนาะครับเนาะปีนี้ไม่ได้ทำนาดำส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็จะทำนาดำเนาะครับ อันนี้นาบ้านกลางเนาะครับเนาะตรงเนี้ยตามมาครับ
มาครับพี่น้องมาหว่านปุ๋ย นำบ่าวแอดกันครับ หลังจากวันนี้เป็นวันหยุดเนาะครับเนาะวันนี้ก็จะมาให้มานาเด้อพี่น้องมีเว้นว่างเนาะครับอ่าตรงนี้ก็คือฤดูการทำนาอ่าเริ่มอีกแล้วเนาะครับบ่าวแอดจะทำนาหว่านเนาะครับงวดนี้นาหว่านนาหยอดเนาะครับ เพราะว่าบวกลบคูณหารกับนาดำแล้วค่าจ้างแรงงานเนาะครับของอ่าคนที่เพิ่นมารับจ้างดำไร่ดำนาของเราไม่ว่าจะเป็นจ้างอ่าดำจ้างเกี่ยวจ้างถอนกงถอนกล้าบวกลบคูณหารแล้วโอ้มันบ่ไหวครับพอดีมีอ่าการหว่านเนาะครับเนาะหรือว่าการหยอดข้าวบ่าวแอดต้องลองใช้ดูปีที่แล้วได้ผลเนาะครับก็เลยอ่าปรับเปลี่ยน เป็นนาหยอดเนาะครับพี่น้องทีนี้ ก็เลยจะมาหว่านปุ๋ยจ้างเขามาปั่นให้เรียบร้อยเนาะครับแล้วก็จะมาหว่านปุ๋ยใส่นี่สักพักหนึ่งอ่ารถสีส้มเพิ่นก็สิมาปั่นและเพิ่นก็สิมาหยอดข้าวให้เนาะครับพี่น้องในบ้านกลางจะเป็นนาอีกทุ่งหนึ่งเนาะครับวันนี้ก็จะ เอ่อพากันมา เอ่อ หว่านปุ๋ยกับคุณยายเนาะครับเนี่ยก็จะเป็นนาตรงนี้ก็จะเป็นปรับใหม่เนาะครับเนาะให้ไปเป็นไร่เดียวเลยแล้วก็ฝั่งทางนู้นก็จะมีอีกเนาะครับ มาเด้อพี่น้องมาซอยแหน่ วันนี้จะใส่ปุ๋ยหกกระสอบเนาะครับพี่น้องตามมาพี่น้อง มาซอยบ่าวแอดเอ่อ ใส่ปุ๋ยนากันครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งรถไถสีส้มเพิ่นก็จะมาปั่นแล้วเพิ่นก็สิมาหยอดให้เนาะครับเนาะเฮาก็สิทุนแรงทุน เงินเนาะครับเนี่ยกับบรรยากาศตรงนี้ที่หว่านเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะครับเนาะเนี่ยบรรยากาศของอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง วันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นนาของบ่าวแอดอีกเนาะฝั่งห้วยพู้นน่ะคุณยายก็โอ้ยคักหลายคุณยาย แข็งแรงเนาะครับเนี่ย
หายเบี้ยทำเป็น
ในพื้นที่ตรงเนี้ยในนาของบ่าวแอดปรับใหม่หมดเลยเนาะครับเนี่ยตรงเนี้ยวันนี้ก็จะมาหว่านปุ๋ย
บ่สิเป็นไปซังไปโลดล่ะ เดี๋ยวกัดมือ เดี๋ยวไป เอาจอบก็ได้ว่า
เนี่ย รีบๆเนาะครับเนี่ย วันนี้ก็
ปุ๋ยคุมหญ้าบ่แม่เบะนี่แม่หยัง
ร้อนสุดๆเนาะครับเนาะ บอกตรงๆเลยร้อนมากๆขนาด เจ็ดแปดโมงเช้าเลยนะพี่น้อง
เดี๋ยวเอามีดมาพอจะไปปาดให้
นี่สุดยอดมากๆเลยเนาะ ก็จะหว่านเกลี่ยให้มันทั่วให้นาเนาะครับเนาะเพราะว่าเวลาเขามาหยอดเข่าแล้วก็ มันจะเป็นปุ๋ย
ยอดมันบ่นั่นบ่วะยาย
เนาะครับให้เขางามเนาะพี่น้อง
อยากยอด
หลังจากนั้นตรงนี้ที่เรามาปรับใหม่แล้วบ่าวแอดก็ได้มาเอา
ตะเวมันก็ถามดู
ขี้งัวขี้ควายเนาะครับมาใส่เทื่อหนึ่งแล้วเนาะครับตอนที่เพิ่นมาไถนาหุดเนาะครับเนี่ยบ่าวแอดก็
อันยายฉันจะไปถามคือนะครับ
จะ ประหยัดลดต้นทุนลงไปเนาะครับเนาะตรงนี้จะเป็นนาอีกทุ่งหนึ่งเนาะเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีเราเสียค่าใช้จ่ายในการดำนานี่
มันเปิดหน้ายางแล้วมันมืด
เอ่อ เยอะเหมือนกันเนาะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งจ้างคนงานเพิ่นมา อ่าลกกา
ไอ้ให้นี่นะสอบเดียวแล้วนะยาย
แล้วก็มาดำเนาะครับเสร็จจากนั้นก็จะมาเกี่ยวอีกแล้วก็จ้างมัดจ้างขนอีก ถ้าตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะปรับนาของเราใหม่เพราะว่าอย่างมันจะเป็นนาหายใหญ่เสร็จอ่ารถ เกี่ยวมันก็จะลงได้เนาะครับเนี่ย เลย ตัดสินใจปรับนาใหม่เนาะนี่ก็คือวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะหลังจากบ่าวเอ็ดก็เป็นวันหยุดเนาะครับวันนี้เนาะเนี่ย ไม่เข้าสวนยางบ่าวเอ็ดก็จะมานาแบบนี้เนาะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันเนาะครับของคน อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะบัดนี้บ่าวแอดก็จะขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เลือกงานไม่ยากจนนะพี่น้องนี่แหละวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะทำเลี้ยงครอบครัวเพื่อปากเพื่อท้องเป็นมรดกตกทอด รุ่นสู่รุ่นนะครับไปแล้วหักหลายแพงหลายเด้อพี่น้องเด้อ